ค่ะ สวัสดีค่ะ นักศึกษากศนทุกท่าน วันนี้มาพบกับครูเหนียงอีกครั้งนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในบทที่เจ็ดนะคะ ในเรื่องธาตุและสมบัติธาตุค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องธาตุนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องธาตุนั้น เราต้องมารู้ความหมายของธาตุก่อนนะคะ ธาตุคืออะไร ธาตุคือสารบริสุทธิ์ ทุกๆอนุภาค ประกอบด้วยอะตอมของธาตุเพียงธาตุเดียว เรียกว่าธาตุ ตัวอย่างของธาตุที่พบง่ายในชีวิตประจำวันก็คือ ผงถ่าน ทองคำ เงิน ปรอท สังกะสี อากาศรอบๆตัวเราที่มีไนโตรเจน และก๊าซออกซิเจน เป็นองค์ประกอบหลัก ลูกโป่งชนิดหนึ่งที่ลอยได้บรรจุด้วยก๊าซไนโตรเจน ซึ่งติดไฟได้ แต่ถ้าบรรจุด้วยก๊าซฮีเลียม ไม่ติดไฟนะคะ การจัดกลุ่มของธาตุมีกี่ชนิด มีกี่กลุ่ม เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ค่ะ ธาตุที่ค้นพบมีประมาณ หนึ่งร้อยเก้า ธาตุ แบ่งเป็นสามกลุ่มๆได้ โดยอาศัยเกณฑ์ดังต่อไปนี้ ใช้ความเป็นอโลหะ โลหะเป็นเกณฑ์แบ่งได้สามกลุ่มคือ หนึ่ง ธาตุอโลหะ เป็นกลุ่มธาตุที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟได้ นำความร้อนที่ดี เหนียว มีจุดเดือดสูง ปกติเป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องยกเว้นปรอท เช่น แคลเซียม อลูมิเนียม เหล็ก เป็นต้น ปรอทเป็นของเหลวที่อยู่ในอุณหภูมิห้อง ธาตุอโลหะ เป็นกลุ่มธาตุที่มีสมบัติไม่นำไฟฟ้า มีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดต่ำ เปราะบาง และมีการแปรผันทางคุณสมบัติทางกายภาพมากกว่าโลหะ กลุ่มที่สามคือกลุ่มธาตุกึ่งอโลหะ เป็นกลุ่มธาตุที่มีสมบัติก้ำกึ่งระหว่างโลหะและอโลหะ เช่น ธาตุซิลิคอน ธาตุเจอร์เมเนียม มีสมบัติประการคล้ายโลหะ เช่น นำไฟฟ้าได้บางที่อุณหภูมิปกติ และนำไปและนำไฟฟ้าได้มากขึ้น เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้น เป็นของแข็ง เป็นมันวาว สีเงิน จุดเดือดสูง แต่เปราะบาง แตกง่ายคล้ายอโลหะ เมื่อนักเรียนได้เรียนตาม PowerPoint เนื้อหาที่ครูได้นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็จากนี้ครูก็จะมีคลิปวิดีโอในเรื่องสมบัติของธาตุให้นักเรียนศึกษาเรียนรู้ไปด้วยนะคะ เชิญชมคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูอ้อม จามจุรีสีแดง ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการจำแนกธาตุ ไม่ว่าจะเป็นธาตุที่เป็นธาตุโลหะ กึ่งโลหะ อะโลหะ เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า การจำแนกธาตุเหล่านี้ใช้เกณฑ์อะไรในการจำแนก ถ้ายังไม่รู้เราหาคำตอบไปพร้อมกันเลยค่ะ
ธาตุที่หลากหลายนั้นเราจะจำแนกสมบัติของธาตุโดยใช้ความเป็นโลหะเป็นเกณฑ์ ซึ่งธาตุที่เราเห็นมีหลากหลายมาก และธาตุแต่ละชนิดนี้ก็มีสมบัติที่แตกต่างกันด้วย ว่าแต่เราจำแนกได้กี่ประเภท ไปดูกันเลยค่ะ การจำแนกสมบัติของธาตุโดยใช้ความเป็นโลหะเป็นเกณฑ์ เราสามารถจำแนกได้สามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือ โลหะ กลุ่มที่สองคือ อะโลหะ กลุ่มที่สามคือ กึ่งโลหะ ธาตุทั้งสามกลุ่มนี้เราอาจเคยเห็นตัวอย่างของสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ที่จัดว่าเป็นกลุ่มของโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะ ต่อไปเราจะไปดูสมบัติของธาตุโลหะ อะโลหะ และกึ่งโลหะอื่นๆกันค่ะ มาที่ธาตุกลุ่มแรกกันเลยนะคะ ก็คือสมบัติความเป็นโลหะค่ะ สมบัติของธาตุโลหะ เป็นกลุ่มธาตุที่มีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้า นำความร้อนได้ดี มีความเหนียว มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง ลักษณะผิวมันวาว ส่วนใหญ่เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ยกเว้นปรอท เป็นของเหลว ณ อุณหภูมิปกติ ยกตัวอย่างนะคะ ทองแดง อะลูมิเนียม เหล็ก สังกะสี และดีบุกค่ะ มาดูกลุ่มที่สองกันบ้างนะคะ กลุ่มที่สองคือ สมบัติของธาตุอะโลหะค่ะ สมบัติของธาตุอะโลหะ โดยส่วนมากเป็นได้ทั้งสามสถานะ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ไม่นำไฟฟ้า มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำ มีความเปราะบาง นักเรียนจะเห็นได้ว่าสมบัติจะตรงข้ามกับความเป็นโลหะนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คาร์บอน กำมะถัน ออกซิเจนค่ะ สมบัติของธาตุกลุ่มที่สาม คือกึ่งโลหะ สมบัติของกึ่งโลหะ สมบัติกึ่งโลหะจะมีสมบัติอยู่ระหว่างโลหะและอะโลหะ สมบัติบางประการคล้ายกับโลหะ เช่น บางชนิดนำไฟฟ้าได้ที่อุณหภูมิปกติ นำไฟฟ้าได้ดีเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น สถานะของแข็ง ผิวมันวาว แตกเปราะแตกง่าย คล้ายกับอะโลหะ ยกตัวอย่างเช่น ซิลิคอน โบรอน สารหนู เพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น เรามาดูตารางสรุปสมบัติของธาตุกันนะคะ สมบัติที่ใช้เป็นเกณฑ์เพื่อให้เห็นชัดเจน จะมีสถานะที่อุณหภูมิห้อง ความมันวาว การตีแผ่เป็นแผ่น และยืดเป็นเส้น จุดเดือดและจุดหลอมเหลว สุดท้ายค่ะ การนำไฟฟ้าและการนำความร้อน ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า ถ้าเป็นธาตุโลหะจะมีสมบัติที่ตรงข้ามกับธาตุอโลหะ แต่ถ้าเป็นธาตุกึ่งโลหะนั้น จะมีสมบัติบางข้อที่เหมือนกับธาตุโลหะ และบางข้อก็เหมือนกับธาตุอโลหะนั่นเองค่ะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ครูอยากให้นักเรียนลองทำคำถามชวนคิดกันค่ะ คำถามมีอยู่ว่า จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเป็นสมบัติของธาตุชนิดใด โลหะ อโลหะ หรือว่ากึ่งโลหะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นสมบัติของธาตุโลหะนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการจำแนกธาตุ เด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้ หมั่นหาความรู้อยู่เสมอ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ
ได้เรียน ตามวิดีโอคลิปวิดีโอแล้วตามเนื้อหา PowerPoint ที่ครูได้นำเสนอจบไปแล้วนะคะ ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำหนึ่งข้อก็คือ เราสามารถจำแนกธาตุได้กี่กลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานแล้วส่งมาทางไลน์กลุ่มของห้องเรียนออนไลน์สำโรงใหม่นะคะกศน.สำโรงใหม่นะคะ แล้วก็ ติดตามครูได้ในคลิป ต่อไปนะคะ ใน Facebook อำเภอ Facebook ตำบลไลน์ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ครูเหนียงก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้ที่มานำเสนอสวัสดีค่ะ